สวัสดีค่ะครูตาลนะคะ วันนี้ครูตาลจะมาพูดเกี่ยวกับมือซ้าย ในการจับไวโอลินค่ะ มีใครเคยเป็นไหมวางมือซ้ายจับบนไวโอลินแล้วเวลาเล่นมันแบบ มันมีความเกร็ง มันมีความเมื่อย มันรู้สึกว่าจับอะไรก็ไม่ค่อยถนัดไปหมด ลองฟังคลิปนี้ดูนะคะ เผื่อว่าจะมีข้อมูลที่ช่วยได้ ทำให้มือซ้ายมีความเป็นธรรมชาติแล้วก็รีแลกซ์ได้มากขึ้นค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ มือซ้ายเนี่ยเป็นมือที่ใช้งานหนักมากเลยนะ จริงๆก็ทั้งสองมือนั่นแหละใช้งานหนักพอๆกัน แต่ว่าใช้งานคนละแบบ เพราะฉะนั้นการหามุมให้กับมือซ้ายในการจับไวโอลินเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย สำคัญที่สุดเลยสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นเล่นไวโอลินหรือว่าเรียนไวโอลินนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆถึงแม้ว่าจะคุณจะเล่นมาพักนึงแล้ว แล้วก็อาจจะไม่ได้มีพื้นฐานการวางมือที่ดีตั้งแต่ต้น ก็ยังสามารถแก้ไขได้ค่ะ หลักการง่ายๆคือว่าเราจะพยายามวางมือซ้ายเนี่ยให้มีความใกล้เคียงกับธรรมชาติของนิ้วเรามากที่สุด ในเวลาที่เราไม่เกร็ง ในเวลาที่เราไม่มีไม่มี tension ในมือหรือในข้อมือ หรือนิ้วทั้งห้านิ้วบนมือซ้ายนะคะ ทุกคนลองทำแบบนี้กันดูนะคะ คือ มือซ้ายนะ ยกมือขึ้นมาให้ตั้งแบบนี้ แล้วก็ ผ่อนคลายข้อมือให้ได้มากที่สุด ผ่อนคลายแบบว่าข้อมือไม่ ไม่มีความเกร็งอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ก็คือสังเกตยังไงว่ามันเกร็งหรือว่าไม่เกร็ง ด้วยการ หมุนแขน เวียงแขนไปมาดูช้าๆนะคะ ถ้าไปทางนี้แล้วข้อมือหล่นไปทางนี้ ก็แปลว่าไม่เกร็ง ถ้าไปทางนู้นมันก็จะหล่นไปทางนู้นใช่ไหมคะ ในขณะที่ถ้าข้อมือเกร็งอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ พอเอียงแขนไปทางนี้ ข้อมือมันก็จะเป็นยังไง มันยังตั้งอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ หรือว่าไปทางนี้ยังตั้งอยู่ อันนี้แสดงว่าข้อมือมีความเกร็ง ให้เริ่มใหม่ เอาใหม่ วางมือใหม่ ยกขึ้นมา หาจุดที่ข้อมือมันรีแลกซ์สุดๆเลยนะคะ แล้วทีนี้พอมันรีแลกซ์แบบนี้แล้วนะ ให้หา จุดที่ มือมันจะตั้งอยู่ได้ท่านี้บนแขน โดยที่มันไม่หล่น ไปทางนี้หรือไปทางนี้ แต่มันก็ไม่เกร็งเหมือนกันนะคะ เจอหรือยัง ถ้าเจอแล้วให้ลองสังเกตนิ้วของตัวเองดูนะคะ เห็นไหม ดูมือครูตาลนะ นิ้วแต่ละนิ้วมันก็จะโค้งลงดูเป็นธรรมชาติแบบนี้เลย แล้วดูนิ้วโป้งนะคะ นิ้วโป้งงอนิดนึง ไม่ได้งอแบบนี้ ไม่ได้ เอ็นไปข้างหลังหรือว่ามีความเกร็งแบบนี้ นิ้วโป้งของเราถ้าเป็นธรรมชาติมันจะเป็นรูปประมาณนี้เลยค่ะ ทีนี้พอได้รูปมือแบบนี้แล้วอ่ะในความไม่เกร็งอ่ะนะ ลอง ความรู้สึกนี้เลยนะ ความรู้สึกอย่างนี้นะ ลองใส่เข้าไป บนคอไวโอลินแบบนี้ค่ะ ยังไม่ต้องขยับมือเข้ามาจับหรืออะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ รูปมือแบบนี้ตอน relax เป็นแบบไหนให้เราใส่เข้าไปในไวโอลินแบบนี้เลย ใช่ เห็นไหมว่านิ้วโป้งเนี่ย มันก็จะอยู่ฝั่งฝั่งซ้ายของคอไวโอลินใช่ไหมคะ แล้วดูสิ ดูสิว่ามันโค้งนิดๆสวยงามกำลังดีดูเป็นธรรมชาติ ส่วนนิ้วอื่นๆเนี่ย ตอนนี้ครูตาลยังไม่ได้วางนิ้ว ที่เหลือลงไปบนสายสักสายเลยนะ มือครูตาลยังเป็น ใน position ที่เป็นธรรมชาติที่สุดเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้พอได้รูปนี้ปุ๊บ วางนิ้วกลางลงไปค่ะ บนสาย A แล้วกัน บนสายที่สองนะ เห็นไหม พอวางนิ้วกลางลงไปปุ๊บ ยังไม่ต้องกดนะคะ แค่วางลงไปเบาๆก็พอ เห็นไหมว่ารูปมือก็ยังค่อนข้างจะคงความ ความเป็นรูปตอนที่เราพยายามรีแลกซ์กันเมื่อครู่นี้นะคะ ทีนี้พอวางนิ้วกลางเสร็จปุ๊บ ลองยกนิ้วนางนิดนึงวางลงไปให้มันติดกับนิ้วกลางเลยค่ะ บนสายเดียวกัน อ่า สังเกตไหมคะว่ารูปมือยังดูเป็นธรรมชาติอยู่เหมือนเดิม ตอนนี้นิ้วก้อยเนี่ย อย่าเพิ่งไปคิดถึงมันค่ะ ขอแค่เห็นไหม ตอนนี้นิ้วก้อยครูตาลอะโค้ง อยู่ข้างๆนิ้วนาง นิ้วก้อยครูตาลไม่ได้หนีบไปแบบนี้ ไม่ได้ยกขึ้นมาแบบนี้ นิ้วก้อยก็แค่โค้งตามธรรมชาติของมันเลย และนิ้วสุดท้ายที่เราจะวางตอนนี้คือนิ้วชี้ค่ะ ลักษณะของการวางนิ้วชี้ลงบนสายไวโอลินนะ นิ้วชี้อ่ะ จะหดถอยหลังนิดหนึ่ง ไปทางไปทางสโกรของไวโอลินนะคะ ไปทางหัวไวโอลิน อ่าฮะ เอาใหม่นะ วางนิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยยังไม่ต้องสนมัน ยืดนิ้วชี้กลับไปนิดหนึ่ง แล้วก็วางลงไปบนสาย อือฮึ แล้วสังเกตนิ้วโป้งด้วยนะ นิ้วโป้งยังคงเป็น เป็นรูปตามธรรมชาติเหมือนเดิม ดูนะคะ แล้วตำแหน่งนิ้วโป้งเนี่ย มันจะอยู่ประมาณเนี้ย อยู่ระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลาง ไม่ได้อยู่ตรงนี้ หรือว่าไม่ได้อยู่ตรงนี้ ไม่ได้อยู่ข้างใต้ แต่ว่าอยู่ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือที่เห็นไหม เพราะว่าเวลาที่เราทำอย่างเงี้ย ดูมุมนิ้วโป้งสิ มันอยู่ตรงนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่เข้ามาในคอไวโอลินน่ะ ก็ให้มันอยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ที่เดิมที่มันสบายที่สุดนะคะ นี่แหละคือการวางมือซ้ายลงบนสายไวโอลิน ที่เป็นท่าที่ถูกต้อง เป็นธรรมชาติที่สุด relax ที่สุด เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนพอทำตามได้ใช่ไหมคะ ถ้าลองค่อยๆฝึกแบบนี้ทุกครั้งที่เราเล่นไวโอลิน มือก็จะเริ่มชินมากขึ้นกับตำแหน่งที่สบายแบบนี้ค่ะ แล้วก็รับรองว่าการเล่นไวโอลินจะง่ายขึ้น แล้วก็ relax ขึ้น แล้วก็ห่างไกลจากการเจ็บตัวเจ็บมือมากขึ้นค่ะ ขอบคุณมากเลยที่ ฟังครู Tarn มาจนถึงตอนนี้ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ